สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเหนืออีกแล้วนะคะ แกงผักปังค่ะ นะคะ แกงผักปังใส่จิ้นส้มเนาะใส่แหนมนะคะแหนมหม้อแหนมห่อค่ะ นะคะก็เครื่องแกงของเราก็จะมีอย่างนี้ค่ะพริก พริกสดนะคะพริกสดแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่กะปิ ปลาร้า ผงปรุงรสแล้วก็ชูรสแค่นั้นแหละค่ะเนาะ แต่เราจะใส่มะนาวนะคะมะนาวกับมะกรูดนะมะกรูดนี่เราจะเอากลิ่นมันเนาะใส่แกงผักปังนี่กลิ่นมะกรูดนี่มันจะหอมนะคะ นะคะเราจะใส่มะนาวค่ะแล้วมะกรูดใส่นิดหน่อยเนาะพอมีกลิ่นเนาะ เดี๋ยวขอเด็ดผักก่อนนะคะ เด็ดผักกันก่อนเนาะ ตัดเอาแต่ดอกมันนะคะ นี่คุณตาตัด ตัดตัด เล็กเกินไป มันต้องเป็นพวงพวงถึงจะอร่อย ซื้อมาจากตลาดค่ะถูกมากเลยเนี่ย ยี่สิบห้าบาท ถุงละสิบบาทเนาะสามถุงยี่สิบห้า ไม่ได้กินนานละ เคยทำนะคะเคยทำลงคลิปไปแล้วค่ะ แต่ก็นานแล้วค่ะเนาะ ใช้กรรไกรตัดเอาง่ายดี เสียงรถดังหน่อยนะคะ มีทั้งเสียงรถเสียงนกนั่นแหละค่ะ ก็ ทำคลิปก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ ไม่รู้ภาคอื่นเขาแกงกันหรือเปล่า เสียงนกร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก เดี๋ยวมาดูต่อเนาะ มาแกงกันเลยนะคะ ตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำหยาบๆนะคะไม่ต้องตำละเอียดค่ะ นี่ หยาบๆค่ะ ใส่กระเทียมเยอะๆนะคะแกงผักปังเนี่ย มันจะได้หอมหอมหอมกระเทียมค่ะ นะ กะปิค่ะ กะปิเยอะกว่าปลาร้านะคะใส่กะปิเยอะกว่า ปลาร้านิดเดียวค่ะเนาะ ที่เราใส่น้ำเยอะนี่เพราะว่าเราจะ แกงไว้นานๆนะคะเปิดไฟเบาๆ ให้ผักปังมันผอมๆนะคะ นี่ใส่ปลาร้านิดเดียวนะคะปลาร้าก็หมดพอดีเลย เนาะ นี่ก็ปลาร้าค่ะแต่ปลาร้าเราเคี่ยวคนเดียวค่ะ นิดนึงนะคะ นี่เราก็มา ใส่มะนาวเนาะ มะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำด้วยเนี่ย ใส่มะนาวก่อนนะคะแกงผักปังนี่นะคะ ถ้าใส่ทีหลังแล้วมัน ผักจะไม่ผอมค่ะต้องให้ผักผอมๆนะคะ สามลูกไม่พอแน่ๆเลย มะกรูดค่ะ อันนี้มะกรูดนะคะ ให้หอมค่ะมะกรูดก็น้ำเยอะเหมือนกัน เนาะ ชิมดูน้ำก่อนนะคะ ให้น้ำเปรี้ยวๆค่ะ อันนี้เปรี้ยวแล้ว ใส่แหนมไปด้วยค่ะ แหนมมันยังไม่ทันเปรี้ยวค่ะ เพิ่งเขาเพิ่งทำค่ะเนาะ ก็ไม่เป็นไรเพราะเราใส่เราใส่มะนาวอยู่แล้วเนาะ ให้มันเปรี้ยวมะนาว นี่ เราก็จะใส่ผักแล้วนะคะ แล้วก็เปิดไฟเบาๆทิ้งไว้ค่ะ ผักเยอะนะคะ แต่แกงแล้วเดี๋ยวก็เหลือนิดเดียวนะคะ ผักมันจะยุบค่ะ เราจะเอาพริกโยนเข้าไปด้วย เหมือนลูกโดดค่ะ ไม่กล้าตำใส่เยอะเนาะ พริกนี่มันเผ็ดมากเลย เนาะ เดี๋ยวก็เหลือนิดเดียว เราจะแกงทิ้งไว้ก่อนนะคะ เปิดไฟเบาๆ เดี๋ยวมาดูต่อค่ะ แกงของเราจะสุกแล้วนะคะ เห็นไหม ผอมเลย ผอมเหลืองเลยนะคะ นี่เราก็มาปรุงรสเนาะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ชูรสนิดนึง เนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงผักปังอาหารเหนือนะคะ แกงผักปังใส่แหนม คนเหนือ คนเหนือเรียก ผักปังปุ๊กนะคะ ที่เป็นพวงนะคะ ที่ดอกเป็นพวงเนี่ยเขาเรียกปุ๊กนะคะ ผักปังปุ๊ก เนาะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ ปิดแก๊สเลยนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว แกงผักปัง ใส่จิ้นส้ม ใส่แหนมนะคะ อุ้ยอุ้ยไอมันขึ้นเนาะ นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ก็คลิปก็มีแค่นี้นะคะ คลิปแกงอาหารเหนือนะคะ แกงผักปังเนาะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ